าดอย่างเดียวครับที่ยังไม่ได้ขึ้นไอ้อะไรนะนมสาวล่องนมสาวนั่นแหละครับเดี๋ยวคิดว่า อาจจะต้องเอาชุดนี้มา
เอาชุดนี้มา
มา
ถามเขาบ้างไหมเนี่ย
มาลองสักทีหนึ่ง
ถามเขาบ้างไหมเนี่ยเขาจะมาไหม
มาครับต้องมาครับอาจจะมามากกว่านี้ด้วยซ้ำของสยาม
เออ เออ ครับ
เราจะติดต่อกับพี่ทีมแต่ไม่เอาทางลัดแล้วนะ
เออสามทางลัดแล้วนะครับพี่นุ ผมมีผมมีมีและคอมเมนต์ให้พี่เป้ถ้าพี่เป้บอกจะขึ้นนมไอ้เนินล็อกสาวเทคนิคหน่อยเดียวนะครับอันนี้ไม่ได้สอนนะครับแต่อยากบอกให้เวลาเรา
ครับ
take run off เราขึ้นเกียร์สามขึ้นไปเลยหมด max ขึ้นไปเลยครับจนผมว่าเครื่องยนต์รอบรถมันไม่ไหวตกสองแล้วพี่ต่อได้เลยอย่านั่งใครนั่งจะขึ้นไม่ได้ แต่จะนั่งแล้วขึ้นได้ก็จะมีแจ็คกับเพราะมันน้ำหนักกดได้ นะครับไม่ต้องนั่งคือยืนไปอย่างเดียวอย่างที่พี่ขึ้นไปถูกแล้วพอเราเสียหลักปุ๊บทิ้งรถไปเลยแล้วลงมาเล่นใหม่พี่จะเล่นได้มันมากนะครับแต่ที่พี่ขึ้นไปปุ๊บ
ครับต้องลองครับ
ของพี่ไปเสียตรงจอดปุ๊บล้อตายจบเลยนะครับเพราะว่ามันเทคอยู่ประมาณสี่สิบห้าองศาคือทำอะไรไม่ได้แล้วเครื่องยนต์ต่อให้เทพขนาดไหนก็ขึ้นไม่ได้ นะครับฉะนั้นเทคนิคเดียวนิดเดียวเองคือ run off ขึ้นไปเลยยาวๆแล้วก็ไปใช้รอบของเครื่องยนต์ขึ้นแค่นั้นเองพี่
ครับต้องลองครับต้องลอง
ต้องลองนะต้องลอง
ต้องมาลอง
ต้องลอง
โอเค
ขอบคุณพี่เป้มากครับ
ครับผมขอบคุณครับ
พี่นุมีอะไรจะจะยังไง
อ่าสำหรับช่วงนี้ครับ